ครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ชุมชนชายคลองบางบัวนะครับ ก่อนที่พวกเราจะเริ่มเทศกาลงานลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2567 ปีนี้นะครับ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเรานะครับ อาจารย์ก็คือผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยรัตน์ คำลีพร้อมกับชาวชุมชนชายคลองบางบัวร่วมกับพี่น้องที่อยู่พัมคอนโดนะครับ ได้พากันมีความเห็นร่วมกันว่าพวกเราควรจะ สานต่อเทศกาลประเพณีอันดีงามของประเทศไทยเราก็คือเทศกาลลอยกระทง ซึ่งจะมีในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาดูนะครับว่าความเป็นอยู่ของประชาชนหรือว่าของชุมชนในชายคลองบางบัวเป็นยังไงท่านสามารถมาดูได้นะครับ บรรยากาศของหมู่บ้านบ้านคงที่สวยงามนะฮะถ้าเป็นช่วงตอนกลางวันนะยิ่งสวยงามนะครับ บรรยากาศสงบและมีความราบรื่นมีความสะอาดนะครับเหนือสิ่งอื่นใดที่ทาง มหาวิทยาลัยเราแล้วก็ ทางพัมคอนโดแม้แต่ทาง ชุมชนชายคลองบางบัวมีความเห็นร่วมกันก็คือ ควรพากันช่วยกันพัฒนาพื้นที่เพื่อให้ก่อให้เกิดนะครับมูลค่ายิ่งปัจจุบันนี้ เศรษฐกิจการท่องเที่ยวกำลังได้รับความสนใจใช่ไหมครับถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะมาดูนะครับท่านสามารถเดินทางมาได้เลยนะครับ ผ่านรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ จากปากเกร็ดถึงมีนบุรีเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่น่ายินดีมากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เทศกาลวันลอยกระทงปีพุทธศักราช 2567 ปีนี้ก็คือวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายนนี้ ท่านสามารถมา ร่วมลอยกระทงได้นะครับ ที่ชายคลองบางบัวที่มีน้ำไหลนะครับ น้ำไหลดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชุมชนก็สะอาดน่าอยู่น่าอาศัยนะครับ